จีมา หนึ่งต่อสาม นะครับผ่าน ยี่สิบเก้า นัดมี สามสิบสาม คะแนนอยู่ที่ฟิลิเป้อโมริมแล้วก็บาลอสทาเดลี่นะครับส่วนฝั่งของนครปฐมในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นวัฒนาชัยสะทองจันทร์แนวรับสี่คนนัททีน้อยวิ
สี่สิบห้านาที ของครึ่งแรกนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ นครปฐม ทีมเยือนเป็นฝ่ายที่เคลียร์บอลก่อนนะครับ เกมสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าพักอกแต่งลูกนี้เอาครับยกมา ธีรศักดิ์ เผยพิมายมองข้างในก่อนครับ รอเพื่อนเติมแล้วให้ ไอเดียดีครับ ฟิลิเป้โมริม ฟิลิเป้ มองแล้วยิงเองเลยครับโอ้โหยังไม่ตรงตัวนะครับ
โทษครับฟิลิเป้อโมริมจรุพัฒน์เนี่ยวิ่งตีเพื่อ ฉีกตัวประกบมาให้นะครับ
ให้มาโดนดักแล้วครับทิศทางอ่านดักสวยเลยนะครับทำชิ่งมา เอาครับประกรณ์ ประกรณ์เปิดมาเสาแรกแล้วยิงโอ้โหจอจอเลยยิงออกไปเองนะครับธีรศักดิ์ เผยพิมาย
โอ้โหหลุดกรอบไปได้ไงครับครับ บอลทางขวาเลยครับธีรศักดิ์ที่ให้มาเองแล้วไปรับบอลตรงนี้ครับที่เสาแรกโอ้โหอยู่ข้างหลังด้วยครับทางเชจินี่เนี่ย คือไปหยุดเล่นนะครับนึกว่ามีเพื่อนจะมารอที่จะรับต่อแล้วครับโอ้โหแต่ว่ายิงหลุดไปเฉยเลย โอ้โห
เอามามาอีกแล้วครับฟาบูโตสออกซ้ายฟิลิเป้โมริมเหลียงจี้เข้าในกรอบเขตโทษฟิลิเป้เข้าซ้ายอัดลูกนี้ มันยังผ่านหน้าปากประตูไปนะครับโอกาสมาเรื่อยๆของการท่าเรือ
ฟิลิเป้อโมริม มีพื้นที่เหมือนกันนะครับโดนหนึ่งต่อหนึ่งกับนัดทีแล้วโยกหายเลยครับโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่รู้จะเปิดหรือจะยิงนะครับแต่ จะไงก็ช่างคือมันก็
ท่าเรือก็เดินบีบดีด้วยครับอ้าวจิ้มโดนบอลครับอ้าวธีรศักดิ์เข้าขวาแล้วอัดลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโอกาสได้
บอลมันปิ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับอนุกรให้แล้วตรงนี้โดนบีบมาแล้วเสียบอลไปนะครับแปะต่อเร็วมาเลยครับโหยิงกะล่อที่เสา
บาลอสเอาหม่งได้ด้วยครับอัสดวีคืนเก็บได้แล้วตวัดมาธีรศักดิ์ยิงโอ้โหยังไม่ผ่านแล้วครับโอ้โหโอกาสทอง ยิงไปตรงตัวครับ แล้วจะแก้เพจออกมาตรงนี้
หาประตูแรกกับการเป็นตัวจริงต่อไปครับในฤดูกาลนี้ครับดูอาสนาวีให้มา ปาลอสต่อยธีรศักดิ์ยิงไปกลางประตูเลยครับจริงๆถ้ามุมทั้งเสาแรกเสาไกลก็เปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเสาแรกที่ครับ
แทงมาลูกนี้สวยครับ อัสซาวีมารับต่อช่วงต่อด้วยครับสิทธาได้เปิดเสาสองแล้วบงโอ้โหเต็มๆเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ฟิลิปเปอร์อโมริมเลยครับยิงให้การท่าเรือขึ้นนำ
บอลทางขวาครับสิทธาให้อัสนาวีแล้วฉลาดเลยครับเห็นช่องเนี้ยไม่มีใครประกบครับมีเวลาในการบรรจงสามคนในกรอบเขตโทษครับแล้วเลือกเสาไกลที่ ฟิลิเป้โอ้สอด
จตุรพัฒน์อ้าวเปิดมาฟิลิเป้ได้ล่อเป้าสองศูนย์เลยครับโอ้โห คมจริงๆครับยิงลูกนี้
แต่ทางฝั่งนครปฐมฟอร์ก็เหมือน จะมีแฮนด์บอลนะครับครับในฤดูกาลนี้ครับ สั้นๆมาครับมาดูจังหวะเปิดฉลับแล้วกลายเป็นทีครับ โอ้ดูดบอลแรกสวยมากครับแล้วก็ยิงไปเสาไกลตรงนี้ มี แนวรับที่บังทางในการเซฟอยู่ด้วยนะครับวัฒนชัยทำให้มองไม่ค่อยเห็นบอลนะครับอพอพุ่งมาสุดท้ายไม่ทันแล้วครับ โอ้โห
บอลยังอยู่ครับสองมิตุน แทกมาตรงกลางครับนาที อืมแล้วก็ จบครึ่งแรกครับเป็นการท่าเรือออกนำนครปฐมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับ
สองประตูจากฟิลิปปินส์ แล้วก็ซอมินตุนออกแล้วส่งทางศาสนาพงศ์ วัฒยุชุติกูลแล้วก็สัจพรตุ้มสุวรรณลงเล่นแทนนะครับเกมในช่วงครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ การท่าเรือเขียบชัยนะครับที่ลงมามีก้องนทีชัย ชัยพลแล้วก็เจนรงค์ครับ
เอาครับธีรศักดิ์พาลุยแล้วจะยิงลูกนี้โอ้โห มุมมันแคบนะครับ
มาคนเดียวเลยครับธีรศักดิ์ ในไทยลีกซีซั่นนี้ครับ ยี่สิบเกมเป็นสำรองเลยครับดูนี้ก่อนสปีดต้นดีมากๆนะครับ ฉีกหนีมาแต่จังหวะยิงต้องละเอียดกว่านี้ครับธีรศักดิ์ โอ้ต้องพยายามจะ จิ้มฉีดยางนี้ครับ โอ้ทิศ
ด้านข้างมานะครับ เดี๋ยวนี้ยกเอาครับ ฟิลิปเป้โบเลมข้างในมี ได้แปะโล่งโล่งละสามศูนย์แล้วครับโอ้โหเอาจนได้นะครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
นาทีหกสิบนะครับยิงโชอิชิเลยครับฉลองติดทีมจากธีรศักดิ์เผยพิมายครับบาลอสให้มาช่องนี้เล่นหลังลายสวยมากนะครับ ฟิลิปเป้โมริมจ่ายมาแล้วแต่งหนึ่งจังหวะครับมีเวลาพอให้ได้แต่งนี้ก็เลือกยิงง่ายๆเลยนะครับก็ถือว่านิ่งเหมือนกันนะครับ ยิงไม่ต้องแรงแต่ว่า ให้หนีทางวัฒนชัยที่พยายามจะออกมาบีบนะครับ จะปิดมุมแต่ปิดไม่ทันครับธีรศักดิ์แปสวนเข้าไปเลย
เอาให้มาน้ำหนักขาดไปแล้วครับไทเดลี่ไทเดลี่เลี้ยงจี้แล้วเปิดเสาไก่แปะลูกนี้โอ้โหลูกที่สี่ไม่มาครับธนาสิทธิ์โอ้โห ลงโลก
เกือบจะกุมขมับเลยบางคนไปตันมาแล้วสุดท้ายได้บอลนะครับบาลอสไตลี่ใจกว้างเลยครับแล้วใส่ก้อยมาตรงนี้แต่บอลมันกระดอนพื้นก็ทำให้กะจังหวะในการยิงยากนะ
ความขยันของทาเดลี่เอาบอลมาได้ เปิด ลืมไปนิดนึงอาสนาวียิงแล้วก็จ่อจ่อครับโอ้สี่ต่อศูนย์ครับ
โอ้โหแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับธีรศักดิ์เผยพิมาย ได้สมหล่นเลยครับจังหวะที่ปัดมาไม่ขาดของวัฒนชัยนะครับ การท่าเรือมายิงในช่วงสิบห้าทีท้ายอีกแล้วนะครับ นี่เป็นลูกที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเป็นรองแค่บียูกับเมืองทองนะครับ ดูจังหวะได้ยิงมา ปัดมาเข้าทางที่สักกดเข้าไปเลยครับ บียูยิงยี่สิบสามลูกนะครับ ส่วนท่าเรือยิงเท่ากับเมืองทองที่สิบเจ็ดลูกนะครับในช่วงสิบห้าทีท้ายเท่ากันแล้ว โอ้เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะแรงปลายครับในฤดู
เอาครับให้ช่องมาไม่ล้ำครับธนสิทธิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยห้าต่อศูนย์ครับโอ้โห
สุดๆเลยครับนาทีแปดสิบหกนะครับ จากทางธนาสิทธิ์ศิริพลาครับ ประตูแรกของเขาในไทยลีกฤดูอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ได้ยิงจนได้นะครับให้เข้าช่องไม่ล้ำหน้านะครับและยิงตามน้ำเข้าไปเลยครับ ปาดหักข้อตรงนี้ครับ ยอดเยี่ยมนะครับทางธนาสิทธิ์ เล่นในเสาแรกครับ อีกแล้วครับยิงมาตุ
โอ้โหเนี่ยซ้ายมีขวามีใครจะแฮตทริกจะให้ใครดีจะให้ใครดีจะให้ใครดี ยิงเองเลยครับโอ้โห <laughs> คือ หกต่อศูนย์นะครับ
บอกปั้นเพื่อนมาหลายทีแล้วครับคราวนี้ขอ จบด้วยเท่านี้นะครับสิบสองลูกกับฤดูกาลแรกกับการท่าเรือนะครับบอลเปิดยาวๆมาครับจับบอลได้ดีมากนะครับพลิกหนีมาโอ้โหสี่ต่อหนึ่งครับ มีหมดเลยซ้ายมีขวามีอนุกรก็ไม่กล้าเข้าแล้วล่ะครับโอ้ถ้าเข้าพ้นพลาดไปก็จะทำให้มีพื้นที่มากกว่านี้ในการยิงนะครับ ยิง
ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ สมัครสมาชิกแล้วก็เข้ามา ให้กำลังใจ ฟุตบอลไทยกันนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่